สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการสู่ประชาคมอาเซียนนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปคุยในรายการนั้นดิฉันขอไปสวัสดีอาจารย์ดร.จีระ หงส์ลดารมภ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณเบนครับ
ค่ะ รายการนี้ต้องบอกว่าเป็นรายการที่เราจะได้มุมมองต่างๆ บางทีค่ะอาจารย์คะเราจะมองอาเซียนบางคนอาจจะมองภาพเดียว มันไม่หลายมุมมอง
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้หนึ่งเดือนผ่านมานี่ต้องบอกว่ารายการเราคือไม่ได้
ครับ
ออกอากาศ หนึ่งเดือน
ก็เราออกทุกทุกเดือนนะแต่ว่าเหตุการณ์
ค่ะ บางอย่าง
ที่ผ่านไปในช่วงหนึ่งเดือนสำหรับอาเซียนแล้วก็โลกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็มีเหตุการณ์หลายอันนะแต่ว่าที่มัน
ค่ะ
ต้องยกขึ้นมาพูด ก็คืออยู่ดีๆ
ค่ะ
Malaysian Airlines ใช่ไหม
เครื่องบินมาเลเซีย
M คราวนี้เป็นเป็น M M สิบเจ็ด
ถูกยิงตก เอ็ม สิบเจ็ด
คราวที่แล้วรู้สึก M สามร้อยเจ็ดสิบอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วคือ จริงๆแล้วผมก็ตกใจเหมือนกันพอได้ข่าวเพราะว่าไอ้ลำที่แล้วก็ยัง
ค่ะ
หาไม่เจอ
เออ ใช่
นะฮะพอได้ข่าวก็รู้สึก ก่อนอื่นก็ขอในนามของรายการนะคุณเบนอยากจะแสดงความเสียใจ
ค่ะ
กับเพื่อนร่วมชาติในอาเซียนด้วยกันใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์คะ
ซึ่งเขา ถูกปัญหา เรือบินตกสองครั้ง
ค่ะ
ครั้งแรกก็ยัง
ยังหากันอยู่
หาไม่เจอ
ยังหามันเถอะ
แต่ครั้งที่สองเนี่ยมันหาเจอ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ซึ่ง ประหลาดมากเลยนะฮะเรือบินลำนี้ก็ไปลงที่อัมสเตอร์ดัมใช่ไหม
ค่ะ
กำลังวิ่งไปที่กัวลาลัมเปอร์ ส่วนหนึ่งก็จะไปต่อที่ ประเทศอื่นโดยเฉพาะที่ออสเตรเลีย
ค่ะ
แต่เผอิญไปผ่านน่านน้ำของประเทศยูเครนนะฮะก็ไปตกใน
ของทางประเทศยูเครน อยู่ในเขตของเขา
พื้นที่ยูเครนซึ่งเป็นฝ่ายปฏิปักษ์กับรัฐบาลยูเครนเขาเรียกโปรรัสเซีย
โครเอเชีย
นะฮะ แล้วก็ คือตามปกติท่านผู้ชมฮะเรือบินตกเนี่ย มันก็จะมีสาเหตุใช่ไหม
ค่ะ
เครื่องขัดข้องบ้างอะไรบ้างเนี่ย
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าคราวนี้เนี่ยอยู่ดีก็ร่วงลงมาจาก
อ่า การถูกยิง
อยู่ดีเรดาร์หายไปก็เลย
ค่ะ
คาดว่าจะเป็นเขาเรียกว่า เป็นเครื่องยิงจรวด
ค่ะ
ของรัสเซีย และผมก็คาดว่าเขาคงจะยิงเรือบินทหารของประเทศยูเครนด้วยกันเอง
ยูเครน
เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยจะมีเรือบินยูเครนที่เป็นปฏิปักษ์กับรัสเซียตกไปลำหนึ่ง
หลังจากที่ฟังท่านอาจารย์คุยแล้วนะคะ ต้องบอกว่ารายการเราโชคดีนะคะ เพราะว่ารายการเราไปเรียนเชิญ คนนี้ก็เป็นคนที่เดินทางอาเซียนเหมือนกัน แล้วก็สนิทกับอาจารย์ และดิฉันก็พอเป็นรุ่นน้องที่ไหนนะคะอาจารย์เทพศิรินทร์นะคะ
ก็เป็นรุ่นน้องเป็นรุ่นน้องที่เทพศิรินทร์ที่เทพศิรินทร์
แล้วก็มีผลงานที่หลากหลายและท่านเองเนี่ยไปทั่วอาเซียน เวลาไปทั่วอาเซียนเนี่ยก่อนที่เข้ามาตรงห้องส่งเนี่ยอาจารย์บอกว่าพหุวัฒนธรรมใช่ไหมคะทำไมอาจารย์เรียกว่าพหุวัฒนธรรมว่าพี่ธีรภาพเนี่ยไปค่ะค่ะ
อ่า อืมคือคือ คุณธีรภาพใช่ไหมธีรภาพเบนกับผมเคยพูดเรื่องแท่งเศรษฐกิจมาบ่อยใช่ไหม
อ๋อค่ะ
เรียกว่าบางทีเขาเรียกว่า เอ อี ซี
อ๋ออันนี้ เอ อีซี
นะเขาแท่งแท่งพหุวัฒนธรรมเนี่ยคนพูดเหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยชัดแต่ก็แท่งเรื่องความมั่นคง
อ่าฟังไปด้วย อันนี้ ค่ะ ค่ะ
ทางการเมืองใช่ไหมฮะแต่ว่าวันนี้ก็เลยคิดว่าคือเผอิญธีรภาพเนี่ยเขาไปทำรายการ
อืม
เก้าสิบหกจุดห้าแล้วก็ทำมาอย่างผมว่ามีคนติดตามเขาเยอะนะนะฮะตอนบ่ายวันอาทิตย์
เก้าสิบหกจุดห้า
และผมก็จะมีรายการของผมวันอาทิตย์แต่ว่าเป็นช่วงเช้าผมก็เลยคิดว่าเราก็มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่านอกจากดูรายการทีวีของเราแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีโอกาสได้ใช้โอกาสไปฟังวิทยุด้วยใช่ไหมเพราะคุณธีรภาพเนี่ยแก
ค่ะ ก็จัดอยู่ที่นั่น
แกทุ่มเท
ค่ะ
เรื่องพหุวัฒนธรรมก็หมายความว่าวัฒนธรรมของประเทศในอาเซียนเนี่ย
ค่ะ
มันมันหลากหลายใช่ไหม
ค่ะ
เพราะนั้นถ้าเราทำความเข้าใจมันศึกษามันอย่างแท้จริงมันก็กลายเป็นพลังอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
ที่ทำให้คนในโลกเนี่ยเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมเหล่านี้
จะได้เห็นคุณค่า ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปฟังเขาเลย
เดี๋ยวเราไปฟังเลยนะคะช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
ทุกเสียงจากแฟนบอลคือแรงผลักดัน ทุกโอกาสเกิดจากทีมเวิร์กทุกก้าวสู่จุดหมายเดียวกัน ที่ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่เพื่อให้โลกจดจำชื่อเรา
Two Lions, one pride.
คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่นแอนด์เชลซีฟุตบอลคลับ
จุดเชื่อมโยงครับสิ่งที่ จุดเชื่อมโยงของอาเซียนก็คือ อาเซียนเป็นสังคม แบบพหุสังคมครับคือมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมทั้งทางด้านศาสนาภาษาประเพณี การแต่งกายนะครับ ความแตกต่างและหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมจะทำให้มันเป็นข้อขัดข้องหรือว่าเป็นอุปสรรคก็ได้นะครับผมคิดว่า อาเซียนควรที่จะเลือกหนทางของ การที่มองความหลากหลายนั้น เป็นสีสันเป็นต้นทุนทางวัฒนธรรมที่ทำให้ภูมิภาคอื่นของโลกนั้นสนใจที่จะมาเยือนคุณจะได้ วัฒนธรรมที่หลากหลายผ้าหรือว่าธงที่หลากสีได้ได้เห็นได้ได้ชิมอาหารที่หลากหลาย ได้เห็นวัฒนธรรมที่ไม่ซ้ำกันจะเอื้อประโยชน์ให้ประชาคมอาเซียนนั้นผู้คนในภูมิภาคอื่นที่จะมาลงทุนแทนที่เราจะมาถกเถียงกันว่าใครเป็นเจ้าของสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับยกตัวอย่างเช่น มาเลเซียกับอินโดนีเซีย ใครเป็นเจ้าของวัฒนธรรมผ้า ปาเต๊ะหรือผ้าบาติกหนังตะลุงนะ มีประเทศในอาเซียนถึงเจ็ดประเทศนะเจ็ดในสิบประเทศที่ เล่นโขนรามเกียรติ์ผมคิดว่าเราน่าจะจัดเทศกาลมหกรรมรามเกียรติ์และจะได้เห็นนะครับว่าแต่ละประเทศนั้นจะมีเครื่องแต่งกายมีสีสันการแต่งหน้าแต่งตาท่าทางที่ต่างกันแต่แสดงหรือว่าเล่นเรื่องเดียวกันจะเป็นแถวหน้าหรือไม่ผมไม่รู้นะครับแต่ว่าผมคิดว่า เป็นเป็นประชาคมหรือเป็นภูมิภาคที่มีจุดเด่นแตกต่างหลากหลาย มีสีสันทางวัฒนธรรมแต่อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขมานานแล้วนะครับ
อืม
ในประเทศไทยมี จะเรียกว่า Little India นะครับอย่างเช่นที่พาหุรัตน์นะฮะ
ค่ะ
หรือว่าเรามีย่านไชน่าทาวน์ที่เยาวราชมีอาหารนะครับของแต่ละชาติแต่ละภูมิภาคเนี่ยให้คุณได้เลือกกินนะครับอย่างมากมายเลยแบบนี้ครับซึ่งซึ่ง ทำให้นักลงทุนเนี่ย ง่ายที่จะมาลงทุนข้อด้อย ของ ประเทศไทยเนี่ยเป็นข้อด้อยของ หลายๆประเทศในอาเซียนด้วยนะครับในการจะปรับปรุงแนวความคิด ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมวยเนี่ยใครเริ่มมาก่อนหรือว่า ใครเป็นเจ้าของท่าจีบท่าฟ้อนอะไรเงี้ยนะชาวอาเซียนต้องมองว่ามันเป็นวัฒนธรรมร่วมที่มีมานานแล้วมีมาก่อนหรือว่าความคิดในเชิงเจ้าคิดเจ้าแค้นว่าถ้าค้นไปถึงประวัติศาสตร์ในสมัยยุคก่อนแล้วเนี่ยแต่ละประเทศก็ล้วนแต่เป็นผู้กระทำและก็เป็นผู้ถูกกระทำทั้งสิ้น
อืม ค่ะ
กรุงศรีอยุธยาโดนหงสาวดีตีศรีอยุธยาก็เคยไปตีเวียงจันทร์เคยไปตีนครธม
อืม อืม
ปรัชญาหรือว่าหัวใจของการรวมตัวกันอาเซียนก็คือ ความเป็นเอกภาพบนความแตกต่างหลากหลายภาคภูมิใจในตัวเราเข้าใจในความเป็นคนอื่น แล้วก็รู้จักที่จะชื่นชมกันและกันผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ ทุกประเทศในอาเซียน ต้องทำไปพร้อมๆกันถ้าใครคนใดคนหนึ่งทำและอีกคนหนึ่งไม่ทำเนี่ย เราไม่สามารถที่จะมีประชาคมที่เข้มแข็งขึ้นมาได้
ทุกเสียงจากแฟนบอลคือแรงผลักดัน ทุกโอกาสเกิดจากทีมเวิร์ก ทุกก้าวสู่จุดหมายเดียวกัน ที่ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่เพื่อให้โลก จดจำชื่อเรา
Two Lions, one pride.
คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์ สิงห์ คอร์ปอเรชั่น and Chelsea Football Club
กลับมาคุยต่อนะคะ ช่วงนี้คุยกับดร.จีระนะคะ เพราะว่าต้องบอกว่าคุยกับอาจารย์จีระหงส์ลดารมภ์นั้นไปดูมุมมองท่านนะคะว่าในความหลากหลายทางด้านของวัฒนธรรมศาสนาหรือว่าอะไรต่างๆในอาเซียนค่ะ
คือประเด็นที่สำคัญที่สุดเนี่ยเวลาเราเข้าอาเซียนเนี่ย
ค่ะอาจารย์
ใช่ไหม ธีรภาพเขาพยายามเน้นให้เห็นว่าไอ้ความ เชื่อมโยงของวัฒนธรรมในอาเซียนเนี่ยสมมติว่าเรื่องเพลง
ค่ะ
เรื่องหนังเรื่องละครเนี่ยบางทีเราไปแยกอันนี้ของไทยอันนี้ของมาเลอันนี้ของเขมรเนี่ยในในที่เขาอธิบายอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว่าเพื่อให้ประเทศทั้งสิบประเทศเนี่ยมันมีความ ใกล้ชิดกันมากขึ้นเนี่ยเราอย่าไป
อืม บอกว่านี่ของประเทศฉัน
ย้ำมากว่านี่ของฉัน
อ่า อันนี้ของประเทศนั้นอ่า
คือถ้าเราเป็นหนึ่งจริงๆเนี่ย
เป็นหนึ่งประชาคมค่ะ
นะ อ่าแต่อย่างไรก็ตาม นอกจากประเด็นนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าผมได้ มีความคิดอันหนึ่งนะเป็นเป็นซึ่งเป็นความคิดที่ผม
ค่ะ
คิดมานานแล้วซึ่งมันมาจากคำว่าความหลากหลายใช่ไหม
ความหลากหลาย
ความจริงพหุเนี่ยมันก็คือความหลากหลาย
อ๋อ ค่ะ
ใช่ไหมแล้วท่านก็จะเห็นตาราง สาม วี ของผม
ค่ะ
คือ V ตัวแรกนี่เขาเรียก value added นะ
Value added อ่า
เช่นสมมติเรามีวัฒนธรรมสมมติว่าสงกรานต์อย่างเงี้ย ทำสงกรานต์ในประเทศไทยให้ดีขึ้นเนี่ยเรียกว่า value added ใช่ไหม
อ๋อ
แต่ว่าถ้าไปทำสงกรานต์ ไปเชื่อมโยงกันอื่นมีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยยังเป็นสงกรานต์ในประเทศอยู่
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่มมูลค่าเขาเรียก value creation
อ๋อเพิ่มมูลค่าเข้าไป
ใช่ไหม อ่าเสร็จแล้วถ้าไปเอาสงกรานต์ แทนที่ระหว่างพระประแดงกับเชียงใหม่ในประเทศของเราเนี่ยเราข้ามไปสงกรานต์ที่พม่าถูกไหมสงกรานต์ที่หลวงพระบางอะไรเงี้ย
ค่ะ พม่า อ๋อ เข้าใจ ค่ะ
อันนั้นเนี่ยเรียกเรียกว่า value diversity
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมอันนั้นคืออย่างในอดีตเนี่ย เพื่อนเราชื่อสิงคโปร์อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
อืม
ซึ่งเขาอาจจะไม่เก่งเรื่องสงกรานต์เงี้ยเขาก็อยากจะทำเรื่องสงกรานต์ถ้าเขาจริงใจ เขาอาจจะร่วมมือกับเราได้ใช่ไหมฮะแทนที่ต่างคนต่างทำนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
value diversity เนี่ยน่าจะเป็น หัวใจเพราะว่าในทฤษฎี แปด เค ของผมเนี่ยผมไปคิดเรื่องทุนมนุษย์
ค่ะ
นะฮะแล้วใน ห้า เค เนี่ยมันเป็น มนุษย์เนี่ย จะต้องเป็นคนที่ดูแลวัฒนธรรมใช่ไหม
ค่ะ
วัฒนธรรมไม่ใช่มีวัดพระแก้วอย่างเดียวใช่ไหม
ค่ะ
อย่างอย่างสมมุติว่าเราใช้วัฒนธรรมเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ มนุษย์นะใช่ไหม
ค่ะ
เพราะมนุษย์ต้องผ่านศาสนามนุษย์ต้องผ่านการ อะไรการผลิตข้าวนะฮะมีมีวิถีชีวิตอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ก่อนเราไปคิดว่า วัฒนธรรมต้องอยู่ที่วัดพระแก้วเป็นสิ่งที่เป็นวัตถุความจริงไม่ใช่อ่ะอย่างตัวผมเองเนี่ยถ้าผมมีวัฒนธรรม ของการเรียนรู้เงี้ยมันก็อยู่ตัวผมอ่ะใช่ไหมฮะหรือเป็นวัฒนธรรมคนไทยอย่างเงี้ย
ค่ะ
คุณเบนก็เห็นว่าคนไทยในยุคต่อไปเนี่ยเขาก็ต้องแสดงตัวตนของเขาอ่ะนะ
ก็คือวัฒนธรรมของอาจารย์ก็คือลูกหลานเนี่ยในแต่ละประเทศในอาเซียนนะคะเขาได้สืบสานกันไป
อ่า ใช่สืบสานถูกถูก
ใช่ไหมคะแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือต้องจริงใจ
อ่า แล้วแล้วที่ที่มันน่าสนใจก็คือว่า
ค่ะ
ในอาเซียนของเราเนี่ยเราเป็นประเทศเก่าแก่ใช่ไหม
ค่ะ
เราไม่เหมือนอเมริกา เกิดมาแค่สองร้อยห้าสิบปีอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
ท่านผู้ชมก็คงเห็นว่าประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
เฉพาะประเทศไทยประเทศเดียวแต่ว่าในสุวรรณภูมิเนี่ยใช่ไหม
สุวรรณภูมิค่ะ
มันก็เกิดมาสูสีกันนะเป็นเป็นพันปีขึ้นไปเพราะฉะนั้นถ้าเรา
ค่ะ
เอาวัฒนธรรมเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการเกษตรไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นศาสนาอย่างผมได้ทำวิจัยเมื่อเร็วๆนี้ระหว่างศาสนาพุทธในพม่า
ค่ะ
กับศาสนาพุทธในลาว กับศาสนาพุทธในประเทศไทยอ่ะใช่ไหม มารวมกันใช่ไหม มันก็กลายเป็นท่องเที่ยวซึ่งมันน่าสนใจอ่ะใช่ไหม
ค่ะ ต้องบอกว่าคนในแผ่นดินนี้ต้องช่วยกันนะคะ อย่างอาจารย์อาจารย์ทำทั้งทีวี พี่ธีรภาพก็ทำวิทยุ และก็เขียนหนังสือ
อืม
นะคะ แล้วก็เขียนออกมาอย่างไปเที่ยวความหลากหลายที่อาจารย์เล่าเมื่อสักครู่นั้นสำคัญนะคะจุดแข็งนั้นคือต้องจริงใจมนุษย์นั้นต้องช่วยกันสืบสานนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราพักก่อนนะคะ แล้วช่วงหน้าติดตามช่วงหนังสือดีๆกับดร.จีระหงส์ลดารมภ์ค่ะ
ทุกเสียงจากแฟนบอลคือแรงผลักดัน ทุกโอกาสเกิดจากทีมเวิร์ก ทุกก้าวสู่จุดหมายเดียวกัน ที่ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่เพื่อให้โลก จดจำชื่อเรา
Two Lions, one pride.
คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น and Chelsea Football Club
กลับมาสู่รายการต่อนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงอ่านหนังสือดีๆ กับดร.จีระหงส์ลดารมภ์นะคะ ไปดูว่าท่านอ่านอะไรมาบ้างแบ่งปันอาจารย์คะ
ก็ก็หนังสือเล่มนี้ก็ผมกับ
ค่ะ
คุณพานุที่ คิโน
คิโนคุนุยะ
อ่าซึ่งก็เป็นผู้
อ่าร้านหนังสือค่ะ
สนับสนุนรายการช่วงของเราเนี่ย
ค่ะ
คือเดี๋ยวนี้แต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยผมอ่านหนังสือ
เยอะไหมคะ
เป็นเรื่องเชื่อไหมบางทีเป็นสิบเล่ม
อ๋อค่ะ
นะฮะ
เยอะนะคะ
และช่วงนี้เป็นช่วงที่
อืม
ผมก็อินกับหนังสือเล่มนี้ความจริง ก่อนหน้านั้นเป็นเรื่องชื่อว่า
ชื่อ ค่ะ
Duty คือเขาเป็นรัฐมนตรี
Duty
ว่าการกระทรวงกลาโหม
อาจารย์
ซึ่ง
ค่ะ
จบจากบุชแล้วเนี่ย เขาก็โอบามาก็มาต่อเขาอีกสองปี
อืม
เขาก็เป็น คนที่ เป็นที่ยอมรับของสหรัฐเพราะว่าช่วงช่วงบุชเนี่ย
ค่ะ
เขาทำสงครามอ่ะจำได้ไหมจอร์จบุชอ่ะไปไปสงครามสองแห่งคือที่อิรักอิรักกับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ อ่าวเปอร์เซียใช่ไหมคะอิรักค่ะ
อัฟกานิสถาน
อัฟกานิสถาน
และตอนที่โอบามาแคมเปญเนี่ย ทุกคนก็คงทราบว่าโอบามาต้องการจะเป็น peace president
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะทำ peace president เนี่ย เขาก็เลยไปขอให้คุณบิลเกตส์เนี่ยโรเบิร์ตเกตส์เนี่ย ซึ่งเป็น อีกทีมหนึ่งของ ของบุชตามปกติแล้วคนที่เป็นรัฐมนตรีกลาโหม ของอดีต ประธานาธิบดีซึ่งแพ้ คือไม่ได้รับเลือกตั้งแล้วเนี่ยหมดสองสมัยแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เป็นพรรครีพับลิกันใช่ไหม
ค่ะ
คุณโอบามาเนี่ยแกอยู่ในพรรคเดโมแครต แต่แกก็ไปขอให้คุณโรเบิร์ตเกตส์เนี่ย ได้เข้ามา รักษาการอีกตั้งสองปี
ขอท่านนี้นะคะโรเบิร์ตเกต
นะฮะเพราะนั้นเขาเนี่ยจะเป็นคนที่น่าสนใจมากก็คืออยู่กับ president สองคน
ค่ะ
แล้วก็คนละพรรคด้วย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยอยากเรียนให้ทราบว่ามันมันมี ประเด็นที่น่าสนใจคือ
ค่ะ
คือหนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนให้เรารู้เรื่องสงครามอย่างเดียว นะ หนังสือเล่มนี้สอนให้เรารู้ สามสี่ เรื่องนะฮะซึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาต ให้เบนถือไว้ก่อนนะฮะ
ค่ะ
คือผมคิดว่า สิ่งแรกก็คือว่า เราได้เห็นว่า คือน่าสนใจก็คือว่า คุณโรเบิร์ตเกตเนี่ยอายุแก ค่อนข้างจะมากใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตอนแกอยู่กับจอร์จบุชเนี่ยไม่มีปัญหาเพราะจอร์จบุชก็หกสิบกว่า
ค่ะ
แต่คุณรู้ไหมเวลาเขาเข้ามาทำงานกับโอบามาเนี่ยเขาแก่กว่าโอบามาตั้งยี่สิบปีนะ
หลายปี ยี่สิบปีค่ะ
นะ ผมผมชอบตอนที่เขา พูดถึงโอบามาว่า
ว่ายังไงคะ
ถึงเขาจะเป็นประธานาธิบดีก็จามอ่ะใช่ไหม
ค่ะ เป็นค่ะ
แต่การที่เขาเป็นประธานาธิบดีที่อายุน้อยอ่ะ นะ
โอบามาค่ะ
เขาก็จะมีปัญหาเรื่องของความมุ่งมั่นสูง
อืม
แต่ ทำไม่สำเร็จเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวนี้มันมีทฤษฎีอันหนึ่งก็เรียกว่า execution ใช่ไหมซึ่งผม พูดอยู่เสมอ execution ก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็นมีอะไรก็แล้วแต่มันก็จะมีอุปสรรคเกิดขึ้นใช่ไหมเช่นเราอยากจะทำนู่นทำนี่แต่เราทำไม่สำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้น หนังสือเล่มนี้ก็เลยให้เห็นถึงบทบาทหน้าที่ ของคุณโรเบิร์ตเกตส์เนี่ยนะฮะซึ่งเขามีประสบการณ์มากกว่า แต่เขายังต้องรายงานตรงกับหัวหน้าเขาอ่ะคือประธานาธิบดีในโลกเนี่ย เขาเป็นคนเลือก รัฐมนตรีอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
เพราะนั้นรัฐมนตรีก็จะต้องมีความ เข้าใจอ่ะว่าส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นนาย แต่ว่านายที่ ขาดประสบการณ์หนังสือเล่มนี้ก็เลยเป็นหนังสือที่
การสำคัญ
ผมคิดว่า นักการเมือง
ควร
ทั่วๆไปอ่ะ รวมทั้งนักธุรกิจด้วยสมมติคุณเป็นลูกของเฒ่าแก่ใช่ไหม
ค่ะ
อายุสามสิบห้าเผอิญเฒ่าแก่ตายไปอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมแต่ถ้าคุณอายุไม่มากแต่คุณมีอำนาจคุณเป็นเจ้าของหุ้น แต่คุณไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนองค์กรนั้นไปได้เนี่ยบางครั้งคุณอาจจะต้องเอาผู้ใหญ่
ค่ะ
มาช่วยงานนะฮะเพราะนั้นประเด็นเนี้ยเป็นประเด็นที่ผมคิดว่า ผมอ่านแล้วแทบจะวางไม่ลงอ่ะเพราะเขาคุณคุณคุณเกตเนี่ย แกเป็นรัฐมนตรีกลาโหมก็จริงเนี่ยแต่แกไม่ได้เรียนทางด้านทหารมานะเบนเขาเป็นนัก เป็นจบ พี เอช ดี ที่จอร์จทาวน์
ค่ะ
ทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่
ค่ะ
มองโลกเศรษฐกิจสังคมการเมืองวัฒนธรรมครบ นะผมก็คิดว่าเผอิญเขาพอเขา retire แล้วเขาไปอยู่ที่รัฐวอชิงตัน
ค่ะ
ซึ่งเป็นรัฐที่ผมเรียนอยู่ผมก็ตั้งใจว่า ถ้าผมมีโอกาส ไปเยี่ยมเขาผมก็จะไปคุยกับเขาเพราะว่าเขาเป็น
ค่ะ ค่ะ
คือเขาเขาเขาคล้ายๆ professor
ค่ะ
เขียนหนังสือที่มัน สามารถนำไปนำไปใช้ได้เอาละเบนเบนเบนลองวิจารณ์นิดนึง
ค่ะ ก็เป็นเป็นเป็น ก็คือสิ่งหนึ่งเนี่ยเป็นฟัง ดร.จีระคุยอย่างนี้ถึงหนังสือของคิโนนิยะนะคะ Duty เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่เป็นผู้นำระดับประเทศ ทั้งภาครัฐและเอกชนคือเป็นฟังแค่นี้ยังอยากจะอ่านเลยนะคะ
อืม คือเป็นเจ้าของเจ้าของบริษัทอย่างเดียวเนี่ยไม่พอ
ต้องบอกอย่างนี้นะคะ ค่ะ ไม่พอ
หรือเป็นนักการเมืองซึ่งชนะเลือกตั้งอย่างเดียวก็ไม่พอ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเลือกตั้งเสร็จมันต้องบริหารไง ใช่ไหม
ค่ะ
แต่โอบามาก็มีข้อดีอย่าง เขาก็ยังไป คือเขาใช้ สอง อาร์
ค่ะ
เขา realistic เขารู้ว่าถ้าเขาจะแก้ปัญหาเรื่อง เรื่องอิรักกับอัฟกานิสถานเนี่ยอย่างน้อยเขาใช้ความต่อเนื่องเขาไป
ค่ะ
ไปขอคุณคุณเกตส์เนี่ยให้ให้อยู่ต่อ
ค่ะ
แต่คุณเกตเนี่ยถึงแกจะอยู่ต่อเนี่ย แกก็ มีปัญหาเพราะแกต้องไปจัดการกับคนรุ่นใหม่อะ
ค่ะ
<laughs> ซึ่งซึ่งขาดประสบการณ์และเผอิญโอบามานี่ก็ห้อมล้อมไปด้วยคนรุ่นใหม่
อาจจะ ค่ะ ค่ะ
เป็นพวกไอเนี้ยพวก X Gen X Gen Y อ่ะ แล้วบางครั้งความที่เขาไม่มีประสบการณ์เนี่ยเขาก็เลยแก้ปัญหาบางอย่างไม่สำเร็จ
ท่านอาจารย์คะอย่างนี้อาจารย์เคยพูดถึงการรู้อย่างนี้คือการ รู้รู้อะเรียนรู้แต่ต้องรู้แบบรอบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเติมสมองเติม
คือมันต้อง มันต้องใช้ประสบการณ์คือคือคนส่วนมาก
ปัญญาประสบการณ์ด้วย ค่ะ
ชนะเลือกตั้งเนี่ยมันไม่พอ
ค่ะอาจารย์
มันต้องบริหารด้วยเพราะนั้นในในข้อเท็จจริงขนาดนี้โอบามาณวันนี้อยู่มาหกปีแล้วนะ
ค่ะ
ผมว่าเขาจบ อีกสองปีเนี่ยเขาหมดเทอมแล้ว
ค่ะ
ผมคิดว่าเขาล้มเหลวนะ
ค่ะ
แต่เขาไม่ได้ล้มเหลวในเรื่องความตั้งใจ เช่นเขาตั้งใจจะ แก้ปัญหาอิรักกับอัฟกานิสถานเนี่ยแต่เขาลืมไปว่าปัญหาพวกนี้เป็นปัญหาที่
ค่ะ
ที่
สามารถที่จะสับค่ะ
สลับซับซ้อนสลับซับซ้อนมากครับก็เลยฝากไว้
เอาละค่ะหนังสือ ค่ะเล่มนี้เป็นแรงบันดาลใจเหมือนกันนะคะทำให้ผู้ที่เอ่ออาจจะ หมดหวังหรือกำลังลังเลอยู่ว่าฉันจะไปทางไหนไม่ว่าจะเป็นระดับผู้นำหรือภาคเอกชนนะคะอันนี้เป็นหนังสือแรงบันดาลใจได้นะคะเป็นฟังอาจารย์อย่างเงี้ยกระตุ้นกระตุ้นเราให้รู้สึก
คือประเด็นก็คือว่ามี มี
มีความ
มีความ
เพียรขึ้น
มีความเป็นเจ้าของไม่พอ
เป็นเจ้าของค่ะเอาละค่ะ
ต้องมีประสบการณ์ด้วย
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพักก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ ช่วงนี้พิเศษนะคะรายการเรามีหนังสือ แปด เค ห้า เค ต้องบอกอาจารย์จีระแจกนะคะก็เป็นหนังสือทุนมนุษย์ของคนไทยเพื่อรองรับอาเซียนแต่มีคำถามค่ะก่อนจะได้หนังสือนะคะบางทีเราให้ง่ายๆเนี่ยมันก็ไม่มีแรงกระตุ้นอ่ะอาจารย์
ครับ ก็หนังสือที่ผมวิจารณ์เนี่ย
ค่ะคำถาม ค่ะเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ใครเขียน หนึ่งโรเบิร์ตเกตสองโอบามา
อืม
นะถ้าทายถูกก็จะส่งหนังสือไปให้
ส่งหนังสือให้เลยนะคะเอาละค่ะเมื่อทราบคำตอบแล้วนะคะก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ค่ะวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบคุณดร.จีระหงส์ลดารมภ์มากนะคะเรื่องราวต่างๆของรายการที่เป็นความรู้ที่หลากหลายพบกันได้ที่นี่เวลาเดิมนะคะดิฉันเบญจพร
ครับดีครับ
พงษ์ประดิษฐ์และทีมงานลาสวัสดีค่ะ